ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมให้
ถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ
เอาเว้ยโป้งเอาเว้ยโป้ง
พี่อ้วนโซ่โซ่
คุณอ้วนถือว่าเป็นนักแข่งกินรุ่นบุกเบิกอีกคนเลยครับซึ่งในซีซั่นที่แล้วก็เคยกินเหนือกว่าโป้งปั้นในบางโจทย์
คิดว่าพี่อ้วนจะกินได้กี่จานครับพี่เอก
ข้าว่าเก้าชามสิบชามได้
คิดว่าน่าจะมากกว่าพี่โอสักสองชามอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ข้าว่า
อ่ามาแล้ว
อันนี้คือผ่านเวลาไปสี่สิบวินาทีเองนะครับ พี่ว่าเร็วไปไหม
ค่อนข้างเร็วไป
เร็วไปผมว่าประมาณชามละนาทีกำลังดีไหม
ใช่เพราะเวลา ใช่ใช่
เออแสดงว่าช้ากว่านี้ได้ตอนนี้เราเริ่มกันมาหนึ่งนาทีแล้วนะฮะ อ่ะ พอบอกไม่ต้องรีบก็เร่งกว่าเดิมอ่ะเอาเข้าไป อ่ะอยากทำอะไรทำเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำไมเขาต้องทำตรงข้ามอ่ะ
ก็พูดพูดไม่ฟังไง
แต่เหมือนพี่อ้วนรีบอิ่มอะรีบอิ่มรีบจบอะ
พูดไม่ฟัง
ชามแรกใช้เวลาไปสี่สิบวินาทีชามที่สองใช้เวลาไปยี่สิบวิเออ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเขาเนาะคือกับการเอาเอาปากมาใกล้ๆอย่างนี้
ครับ ไอตอนไอตอนที่ผมอ้วกผมก็เพราะทำอย่างนี้ครับใช่ก็ทำท่านี้เลยฮะ
ปึ๊บ เอาละฮะสามชามแล้ว
การพุยข้าวต้มแบบนี้ถ้ากินเร็วเกินไปอาจจะสำลักได้ครับซึ่งอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้
อ้าวสี่ชามไปแล้วชามที่ห้ามาแล้วนะฮะแต่จริงๆอ่ะ
อ่ะ
เวลาเราไปกินข้าวต้มปลาเนี่ยบางทีอ่ะปลามันจะกินยากนะเพราะว่ามันร่วนมันขาดออกจากกันนะนึกออกไหม
อันนี้แต่อันนี้ไม่ร่วนนะ
แต่ปลาร้านนี้คือ
ไม่ร่วนนะ
ไม่ร่วนเลยคือ
เนื้อแน่นนึบๆเลยแน่นเลย
แน่นมากเลยอ่ะใช่
โป้งถึงกับปรึกษากับปั้นเรื่องการกินแสดงว่าเมนูนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
เอาละอีกหนึ่งนาทีนะฮะโป้งก็จะสามารถเริ่มกินชามแรกของเขาได้
เอาสักเจ็ดก่อนเพื่อนสักเจ็ด
หกอ้าว
อ้าวสวยสวย
ชามที่เจ็ดมาแล้วโป้งกินได้ครับ เอาแล้วในระหว่างที่โป้งเริ่มชามแรก
โป้งตามเจ็ดเพื่อน
พี่อ้วนเริ่มชามที่แปดแล้วครับ
สู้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 
โอ้ภายในระยะเวลาห้านาทีกินไปแล้ว สองจุดแปด กิโลนะฮะ
แล้วก็นิ่งแล้ว
อ้าว
อ้าวคุณอ้วนทำไมถึงหยุดไปดื้อๆล่ะครับแต่ฝั่ง Dream Team โป้งก็กินหมดชามแรกแล้วครับ
ไม่มีบ่นเผ็ดนะไม่เอานะบ่นเผ็ดไม่เอานะ
นี่ถอดเสื้อแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีทำไม
โอ้กินโอ้
เอาให้อีกแล้ว แต่ผมอยากเห็นพี่อ้วนชนะโป้งได้นะในรายการนี้
จริง จริงนี่ชามที่แปดแล้วนะ
ใช่
ชามที่แปด อ่ะถ้าคิดง่ายๆคือโป้งไม่น่าเกินสิบสองชามถ้าพี่ทำได้สักสิบสาม
สิบห้าสิบห้าชนะเลย
สิบห้าเออ แต่ตอนนี้โป้งก็อ้าวชามที่สี่แล้วนะ
คุณอ้วนกินไปแปดชาม แต่ว่าตอนนี้เขานิ่งและดูเหมือนว่าจะจุก แต่โป้งก็ยัง speed ไม่ตก กินตามมาสี่ชามแล้วครับ
จริงๆแล้วไม่ต้องรีบมากก็ได้ แต่ขอให้เรื่อยๆผมว่านะ
ขอให้ speed ไม่ตกดูจากโป้งเนี่ยโป้งเขากลัวจุกเลยกินแบบเรื่อย
แต่คือเวลาด้วยเวลาที่มันค่อนข้างที่จะเหลือเยอะไง
ใช่
มันไม่สมควรรีบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คุณว่าเพื่อนผมเหรอครับ
กำลังบอกพี่อ้วนว่าพี่อ้วนทำผิด
ไม่ได้กินมา
อาจจะจริงอย่างที่เจมส์แซวคุณอ้วนเร่งกินเกินไป จึงอิ่มเร็วกว่าที่คาดไว้ครับ
ตอนนี้นะฮะผู้ท้าชิงของเราหยุดที่ชามที่แปดส่วนดรีมทีมครับกำลังกินชามที่แปดนี่ตีใกล้เคียงขึ้นมาใกล้เคียงแล้วนะก็ตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วคุณก็ยังไม่ไปไหนเลยเอาล่ะตอนนี้นะดรีมทีมตีตื้นมาแล้วนะแปดชามต่อแปดชามครับ
ยอดโป้งสุดยอดโป้ง
พี่อ้วนโซ่โซ่
เอาแล้วดรีมทีมขึ้นชามที่สิบแล้วครับโอเคหมดแล้วครับชามที่เก้าหมดแล้วโอเคตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดนาทีครับโป้งกำลังกินชามที่สิบสองอยู่ส่วนพี่อ้วนกำลังจ้องชามที่สิบอยู่อันนี้น่าจะยังไหวต่อต่อไหวไหมหรือว่าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับเราไม่ได้ซ้อมมานานไม่ได้กินมานานนะฮะก็ผมว่าแค่นี้สำหรับผมก็โอเคแล้ว
คุณอ้วนทอดใจแล้วหยุดอยู่ที่เก้าชามแต่โป้งก็ยังกินต่อไปเพื่อทีมและสร้างสถิติให้กับตัวเอง
สิบสี่มาสามนาทีครึ่งมามาได้มาโป้งมา
สุดแล้ว
หมดแล้ว
หายใจแบบนี้
ถ้าไม่งั้นนั่งเฉยๆก่อนถ้าไม่งั้นนั่งเฉยๆก่อน
ค่อยๆหายใจ
ใจเย็นพอแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วพอแล้ว
อันนี้มัน อันนี้คืออาการพยายามจัดเรียงทุกอย่างอยู่
เออ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าลมมันตี
ใช่ไหมฮะ เออพยายามจัดเรียงทุกอย่างอยู่เอาแล้วครับสิบสี่ชามหมดไปแล้วแพ้ไม่พอยังจะไปบิ้วเขาอีก
โป้งขึ้นชามที่สิบห้าแต่ดูจากเวลาแล้วไม่น่าจะกินได้ทันนะครับ
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งหมดเวลายกมือครับ
และผลคู่ที่สองโป้งกินไปได้สิบสี่ชามคุณอ้วนกินไปได้เก้าชามผลรวมตอนนี้ดรีมทีมนำอยู่ยี่สิบหกต่อสิบเจ็ดชามช่วงหน้าเป็นศึกศักดิ์ศรีของอาจารย์กับลูกศิษย์